ไปทำกินกันครับ วันนี้มีทอดไข่แล้วก็ผัดผักผัดถั่วงอกนะครับ ถั่วงอกผัดน้ำมันสไตล์พัดๆนะครับ ก็ไปชมไฮไลท์แล้วก็วิธีการทำกันได้เลยนะครับ ไปกันนะครับ วันนี้ก็ผัดถั่วงอกนะครับ ผัดถั่วงอกก็ไม่ยากนะครับ ขั้นตอน
เยอะ
ที่พูนๆชามอย่างนี้เราผัด2ขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกก็ผัดให้สุก ครึ่งหนึ่งแล้วก็ ใส่ถั่วงอก ดิบไปลง
ๆ
ตอนที่จะดับไฟช่วงสุดท้ายก็ได้ถั่วงอกกรอบๆให้ทานกันนะครับ
น้ำมัน อันนี้มีเสียงนะครับวันนี้ อันนี้น้ำมันนะครับ เฮ้ย ไข่ ทอดไป ไข่ไม่ต้องสุกมาก ตักออกครับวันนี้ โอ้ แตกเหมือนเดิม ไม่ต้องสุก ผักครับ ผักใบเขียว อันนี้ก็ผัดให้สุกเลย ซอสปรุงรส อันนี้จะผัดน้ำมันเฉยๆนะ ผงนัวหมงนัว น้ำเล็กน้อย เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ครับ รู้สึกน้ำจะเยอะแล้ว อันนี้เป็นผัด ถั่วงอกนะ ผัดถั่วงอก พริกสดกับพริกแห้งครับ อันนี้เราผัดให้สุก เราจะใส่ถั่วงอกนะฮะ ที่ดิบๆตอนหลังอีกหน่อยนึงนะฮะ ตามเทคนิคของผมนะฮะ อันนี้หลายๆท่านก็ อาจจะได้ ดูไปแล้วนะฮะ ผัดถั่วงอกแบบ ให้กรอบ กรุบกรอบ เดี๋ยวจะมานั่งทานด้วยกันนะ อันนี้ผมทำวิดีโอไว้ก่อน วิดีโอก็ลงตอนเช้านะฮะหรือวันอื่นๆนะฮะที่ผมสามารถลงได้นะ อันนี้เราก็จะมาสั่งผัก ให้ดูก่อน ชิมรสนิดนึง โอเคไม่ต้อง เค็มมาก เรียบร้อยแล้ว อันนี้น่าจะสุกแล้วนะ อันนี้ผมยังไม่ดับไฟนะ ใส่ถั่วงอกดิบเข้าไปครับ ดับไฟเลยครับ นี่เราดับไฟเรียบร้อย เรียบร้อย คลุกเข้าไปครับ ถั่วงอก มันยังร้อนอยู่เนาะ กุ่นๆอยู่ ก็สัญญาว่าจะทำให้ดูเนาะ นี้ผมจะใส่พริก พริกก็เป็นลูกโดดไปเลยนะ เผื่อจะได้กินอาหารที่มันไม่ต้องเผ็ดมากนะ ถ้าไม่กินก็พริกเขี่ยออกนะพริก โอเค ใส่จาน ใส่จานยาวๆสวยๆนะ นี่ เยอะๆ โดนกล้องอีก คูณ น้ำออกนิดหนึ่ง เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ไข่อยู่ตรงนี้ นี่ก็เหลือไว้นะ เหลือกินตอนท้ายคลิปนะ ก็ประมาณนี้ฮะผัดถั่วงอก ก็ผัดน้ำมันธรรมดานะครับพี่น้อง ท่านสามารถ รับชมได้นะครับ รับชมได้ เดี๋ยวผม จะกินเนาะ อันนี้ก็ ไม่เอาน้ำ เรียบร้อยแล้วล่ะ ก็จะกินแก้มกับผักสด นะฮะผักสดก็มีพวก ใบแมงลัก ใบโหระพา แล้วก็ผักสดอื่นๆนะฮะที่สามารถหาได้ใน นี่ฮะ เรียบร้อย มีไข่ฟองหนึ่งแล้วก็ผัด น้ำมัน ถั่วงอกผัดน้ำมันนะฮะ ขอบคุณนะครับที่มารับชมนะครับ ทำกันสดๆเห็นๆแล้วก็ทานกันเลย